แล้ว play the game gongza ไง buff แล้ว buff อยู่ buff ต่อครับตัวนี้ สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านหนึ่งผม gongza ครับไม่ในเกมว่า2อีกแล้วครับวันนี้มาพูดถึงตัว damage ตัวหนึ่งที่ผมไม่คิดว่าจะโดน buff นะฮะทั้งที่ตัวมันเก่งอยู่แล้ว buff แล้ว buff อีกครับโอเคก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
มาครับผมเข้าเกมมาแล้วตัวละครนั้นก็คือโซเจนนั่นเองครับโซเจนเป็นตัวละครที่เก่งนะครับยิงระยะใกล้ได้ระยะไกลได้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งมากซึ่งใน patch นี้ก็มีการ buff ขึ้นมาครับนี่เป็น buff ครั้งแรกนะที่ทำให้ Energy ของโซเจนไม่ลดลงเหลือศูนย์นะครับก็ สำหรับผมนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นการปรับเพื่อให้ มันเล่นง่ายขึ้นแล้วกันเพราะว่าโซเจนเนี่ย damage ของนางเนี่ยอยู่จากการ secondary fire หรือว่าคลิกขวาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมคือในส่วนอย่างอื่นอะในส่วนคลิกซ้ายมันค่อนข้างยากแล้วกันที่จะฆ่าคนได้ทำให้ผมว่าเขาปรับมาเพื่อให้ สำหรับแบบบางคนเนี่ยจะไม่ได้เก่งมากไม่ได้เป็น pro player อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเล่นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับผมนะที่สำหรับผมสำหรับคนอื่นนะครับสำหรับคนดูอยู่ตอนนี้คิดยังไงว่าทำไมเขาถึงปรับแบบนี้นะครับคือ buff แล้ว buff อีก buff ต่อนะครับผม buff ให้มันเก่งกว่าเดิมอ่ะซึ่งผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะ buff ขึ้นมานะฮะจริงๆตัวละครนี้มันเก่งอยู่แล้วนะ เราน่าจะเห็นใน rank ในอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับเพราะมันตัวละครที่เก่งมาก skill หนีก็มี skill damage ระยะไกลมี damage หมู่อะไรอย่างเงี้ยเก็บ energy ได้อีกนะฮะผมบอกเลยว่าครบเครื่อง นะฮะ เพื่อนจะไปยังอ้าว โอเคเพื่อน นั่นแหละ โอ้โห เพื่อนเรากดไฟไป ตัวไปหนึ่งตัวไปหนึ่งสไลด์มาข้างหลัง นี่ไม่ยากเท่าไหร่ ยิงไปก่อนนะ ยิงอะไรผมเนี่ย เอาเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค อันนา มีตัวอยู่ซ้ายบน แรมว่ะ แรมก็ดีนะขอ energy หน่อยแล้วกันนะยิงโล่ได้นะไม่เป็นไรนะ โอเค แล้วผมยิงอะไรของผมเนี่ย มันโดดลงมา มันพร้อมเอามันพร้อมเอา ครับ โทษทีครับ โทษทีครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ <laughs> คือไม่ได้มองเลยกะจะเอาแรมไง โอ้โหไงสะบัดยิงด้วย ของจริงจัดแล้วเรากำลังสไลด์ไปฮะ โอเค ถอยก่อนเพื่อน เพื่อนยังสู้อยู่ได้หนึ่งแลกสอง น่าจะไม่ไหวเหลือสองซับละ ชิริโก ชิริโก เออ FC มานานด้วยช่องทำอะไรฮะ วัด ใจเย็นพิมพ์มาก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค สุดยอด ยิงไปก่อนนะ คนพิมพ์อยู่ฝั่งไหนผมไม่ได้ดูเลย เมดเรามาละ รับหน่อยไหมเพื่อน เออ นัดเดียวสวยโอเค โหโหดเลยอยู่ดีก็โหดเฉยเลย <laughs> จังหวะมันได้ครับ โอเค มา เฮ้บ้าดิ ยิงไปครับ ยิงไปฮะ เย้ เวลาเราเกิดเร็วแล้วเราเกิดเร็วแล้วเรา <laughs> แต่ตะกี้คืออยู่ดีก็โหดนะ ฝั่งเมื่อกี้สรุปใครไม่ทันละ โอ้ รอดอู้รอดว่ะ ของกาเราอยู่ ปล่อยดันไหมฮะ จริงๆก็ไม่ดีเท่าไหร่นะมาดันคนเดียวอย่างเงี้ย โอเค เราก็ดันคืนเนี้ย แคดดี้เหรอแค่สิ เงี้ ยิงกันนัดต่อนัดก็ลำบากครับเพราะว่าอ๋อเก็บเลือดด้วยนะฮะ เราต้องใช้เวลาในการเก็บ energy ด้วยครับ ต่อยไปหนึ่งทีสวยครับ มาครับ บืนสไลด์ไป What's up? Yeah, over here. On my way อยู่ซ้ายบน โดดลงมาป่ะ อุ้ยหายไปดิ โว้ โอเคเพื่อน เยอะ ร้านนี้ก่อน <laughs> เกือบไม่รอด
Area denial.
ยิงไว้ฮะโอ้ลูกหุ่น เย้ย หุ่นเมื่อกี้อันนี้ติดหุ่นเหรอ โอเค พัด อยู่ดีๆก็คลิกซ้ายใช่ไหม ใช่ฮะเอาคลิกซ้ายโดนตัวนะเมื่อกี้
No sweat.
โอเค
Just not ready to overclock just yet.
overclock ใกล้แล้วจ้า
My ultimate is charging.
สไลด์มา
Dodge this.
ยิงไปฮะ เนี่ย ไป ยิงไปฮะ เอารัวขึ้นเรารัวขึ้นเรารัวขึ้น เย้ย ไอ้นี่ยิงไม่ยากอันนี้ยิงไม่ยาก มี overclock ไม่น่าใช้เท่าไหร่ฮะ โอเค
Next time,
หมดแล้วปะ เอ๊ะอันนั้นตายเหรอ อ้าว เรา เดินไปข้างหน้ามากเกินไปครับอันนี้ไม่ดีนะครับ นี่เราแสดงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ดู
Paint job on my ultimate is ready.
นะครับ พวกเราสุดอยู่นะ เดินไกลปะทุกคน แต่มันมี power slide ไง power slide แบบ เรื่องทันใจไป โอเค นี่อะ power slide ทำไมเพื่อนทำไม ไปดิ ข้ามเพื่อนสวยมากไง เรียกว่าเกมเป็นเล่นเป็นทีมนะ เราเดินมาอะไรนี้คนเดียวเนี่ย โอ้ย ทีมาก่อนหนึ่งที เมดเรามีแต่นั่นอยู่พวกเขาเอ้ยมันน่าจะอันนี้ปะ โอเค โอ้ โอ้โห โหดูดได้ด้วยเมื่อกี้ โอ้เอาเรื่องอยู่ช็อตตะเกียวเรื่องอยู่นะ แต่ผมโดน2 damage ยิงกันเมื่อกี้แล้วเปลี่ยนจุดเกิดได้ปะ เปลี่ยนไม่ได้โอเค อยากเปลี่ยนจุดเกิดเลย เกิดไกลจัด
Hello. My ultimate
น่าได้ใช้ละรอบหน้านะครับเก็บไว้นานละไม่ใช้สักที โอเค ฝั่งนู้นก็ยังไม่เปิดมั้ง overclock อะ
I'm ready to overclock.
overclock มาแล้วจ้ะ
Breaking them down.
This ends now.
แล้วผมยิงอะไรผมเนี่ยเอาจะหลับ โอ้โหหลับอย่างนี้ หลับอย่างนี้คือเป้านิ่งเลยฮะเมื่อกี้โอ้โหหลับตรงแบบมุมพอดีนะ อยากได้ใช้นะทุกคนนะเดี๋ยวจะแบบบางคนเฮ้ยพี่เก็บ ultimate นานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับมีผมเคยโดนอยู่
Quit.
นะครับเป็นการ
Neither will I.
พูดให้ฟังพี่เก็บ ultimate นานหรือเปล่าแบบไม่ใช้สักทีอะไรเงี้ยห่วงจังเคยมีนะฮะ อะไรครับไม่เป็นไรชิวๆชิวๆ ยิงไปครับ
Thanks for the help.
ยิงไปครับยิงไปครับ นั่นแหละฮะ รับทุกอย่างให้เธอแล้ว โอเคเมด
Not ready to overclock just yet.
จะร้อยแล้วจะร้อยแล้วเย้ยโดนใครวะน่ะ คุณครับ
Appreciate it.
ยิงมา ไม่โดนอีก เซฟแรด ยืนนิ่งๆก็ชอบเลยครับ มันน่าจะฮิวไม่ทันไหมอะ หรือฮิวทันวะ โอ้
Nothing a quick repair.
มาเมใส่อย่างนี้เลยเหรอ ใจจัดจัดพี่ชาย เย้ยสไลด์ก่อน
Feeling better.
มันตาม อุ้ยเกือบตายน่ะนัดเดียว เสียดายเลยน่าเสียดายจัด ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดันไม่ดัน เดินมาอย่างนี้ชอบเลย ได้มั้งเนี่ย โอเค ไม่เอา เอาก็ได้มา โอเคสวยอยู่
Area denial.
หน้าถอย เราหิวไงเราหิว เราหิวอยู่อะเราหิวอยู่ โอเคครับมา ไงยัง10อยู่นะไม่มีรถนะไม่มีรถ โอเค เย้ย กับตายน่ะ สู้อย่างเงี้ยเราลำบากอะ โอเคสไลด์มาก่อน เมดเรามาละ หาเซนเดนไหมโอเคโอ้โห เอาจะ <laughs> อุตส่าห์แบบ หนีกลับมา โอ้โหแบบโดนอากาศ
I'm ready to
เก็บไว้ใช้ไฟหน้าไง ซาเรีย
My ultimate is ready.
เซิร์กได้เลยเนี่ยถ้าเซิร์กปุ๊บผมเอาเดียวจบเลยอะ
This ends now.
เออ เออ นัดเดียว
Recharging.
หมายถึงโดนนัดเดียวอ่ะโอเคสวยอยู่
You're falling apart.
เรียบร้อยแล้วเพื่อน Very good team kill โคตรสุดเดือดครับ ยิงอย่างมันนะครับก็โอเคไม่แย่ไม่แย่ <laughs> ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยผม แต่ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้ว play the game gongza ไง buff แล้ว buff อยู่ buff ต่อครับตัวนี้ buff อยู่นั่นน่ะbuff ไม่หยุดครับนี่ละช็อตนี้เลยฮะ
Now.
นี่ฮะยิงฮะทะลุครับทะลุจักรวาลไหมฮะ โดนเฉย
I warned you.
โดนเฉยแล้วเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มครับสุดยอดครับผมมาผมลุยกันต่อครับกับโซเจนนะครับผม เรียกว่า buff แล้ว buff อยู่ buff ต่อครับ buff กันต่อไป buff จนกว่าชีวิตจะหามาแล้วเพื่อเราโดน sniper ยิงเข้ามาหนึ่งที ซิกมา ยืนรอยืนรอ ยิงฮะยิงไปเรื่อยครับยิงไปเรื่อยนั่นแหละโอเค อุ้ย
Right on the money.
จังหวะมันสวยพอดี
Not so fast.
ได้ปะ เอาไปฮะ
Doesn't get better than that.
โอเค ไปต่อไหม เอ็กโคว่ะ
We are falling apart.
ยิงไหมครับยิงไหมครับยิงไหมครับ โอ้อันนี้ยิงยากอยู่นะ ยิงไปครับยิงไปครับ เย้ยโดนหินครับ โอ้ แล้วเพื่อนเราเอาสุดอยู่ นัดเดียวเพื่อน อ่ะฮะ อ๋อเพื่อนเรา Annihilation ครับก็ว่าเพื่อนหายไปไหนอะไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็โอเคแลกกันคิดว่าแลกกันแล้วกัน damage เพื่อนเรายับยับครับยืนแบบคือยืนข้างหน้าคือไม่สนใจแท้งอะฮะ แท้งบอกว่าปล่อยแท้งไปดิผมวัดกับ <laughs> ผมวัดกับศัตรูดีกว่าผมวัดกับตัว damage ตัว support ดีกว่า
Good to see you.
ไอเราก็โดนไปดิฮะ <laughs> มา ลุยกันต่อ เรียกว่ายิงได้ยิงไปฮะนั่นแหละฮะ
Area denial.
เกนจิ ยกผมป่ะ โอเค เริ่มหินเต็มหน้า ไปก่อน ยิงไปหนึ่งที บูใส่หน้าด้วย ไม่น่ายากเท่าไหร่ อุ้ยไม่โดน โทษทีเพื่อนเอาแล้วผมยิงอะไรเนี่ยอ๋อไล่เขาเรียกว่าไล่ ดีอย่างที่เมื่อกี้ที่เมทแล้วไม่โดนนี่ฮากว่านะ น่าจะก๊อปสักคนแหละผมว่าน่าจะก๊อปแรมนะ ก๊อปแรมอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้มีลายฮาร์ดแล้ว ไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดนเรื่อยๆเรื่อยๆ ฝ่ายซ้ายมา
Restricted airspace.
ข้างบนเพื่อน
Damn. Not so fast.
เย้ย
This ends now.
อุ๊ด อันติเมตมา เพื่อนตายไปแล้วเหรอโหเศร้าเลย คิดว่าจะสู้ได้นะเมื่อกี้ ไม่น่ารีบใช้เลยครับ โอเคยังไม่พ้นพอยแรกฮะ
Hey.
ยังไม่พ้นโค้งแรกเลยมั้งน่ะใช่ไม่พ้นโค้งแรกเลย เขาก็สุดเหมือนกันอ่ะ
Area denial.
เมดเลยเหรอ เมดไปน่าจะไม่ได้น่าว่าแล้ว โอเค ก็ยิงได้อยู่นะ
Railgun powered and ready to fire.
ตายไปดิครับ
Dodge this.
โคอยู่บนเพื่อนโค โคโดดไปหาแล้วมันก๊อปคิริโกะ มันก๊อปคิริโกโต โอเค
I'm not a fan.
ตอนนี้ไลฮาร์ดคือฟาดอย่างเดียวแล้วฮะ ก็ถ้าฟาดยังไงแรมก็สู้ลำบากครับเพราะว่า damage มันต่อเนื่องแล้วก็แรงกว่า
Not so fast.
ว้าวคิซุเนะรัดตรงนี้เลยเหรอ โอ้ ทำไมคิซุเนะรัดวะ โอ้โหนาไม่น่ารอด แล้วผมเกิดไกลเลย
Hello.
กำลังไปครับ โหเลยไง
Breaking them down.
ยิงมาก่อนหนึ่งที ผมไฟไซส์มาเกือบตายนะผม โอเค
You're falling apart.
support เขาดีอยู่นะ แต่ก็ซูมอยู่ไปฮะ โดนหนึ่งที
This ends now.
เออ เออ เออ
Who's next?
ไปไหนล่ะเพื่อน
Recharging.
น่าจะไม่รอดแล้วตอนนั้นอะ โอเค นี่ดียังอยู่เหรอ โอเค โอ้ JQ ว่ะ JQ โอเคครับไม่มีโล่ละ เออ มาเลยเพื่อน ไม่เอา มาได้แต่ขอแบบเลือดเลือด <laughs> เมื่อกี้นายยืนแบบ อ้าว อานายืนดูแบบได้แต่มองอะโอเค
Come on, Vivian.
อ่ะแล้วผมไปกด emote ทำไมเนี่ย อ่ะ <laughs> ต่อเวลาให้เพื่อนตายเลยไหม แต่กดสวัสดีไง มีใครเล่นเกมนี้ไม่กดสวัสดีมั้งครับ แบบไม่เคยกดเลยไม่เคยกด C แล้วยกขึ้นมาอย่างเงี้ย มีไหม โอเค โอเค โดนไปหนึ่งที ฝั่งนู้นก็มีนี่เหมือนกันเหรอ โอ้ ฮาร์ดว่ะ โอ้ ไม่จะ ยิงไม่ทัน ยิงไม่โดนดีกว่าฮะ เสียดายนี่ไปพี่
Gonna need a new paint job. Hello.
ยิงไปครับหนึ่งที โอเค เกือบตายน่ะ โอเคเพื่อน มาไม่ถึงความฝันนะดิเพื่อน เตสวยอยู่ มาไม่ถึงความฝันเมื่อกี้ โอเคเมทเรามา โดนไป เปลี่ยนตัวปะ โอเค
This ends now.
โอ้ เอา โดนนะดิ
This ends now.
โอ้โหมันเป็นจังหวะนี่พอดีแล้วนะ แล้วมังกือไปแล้วครับ มังกือโดนใครไหมไม่น่าจะโดนนะ อ้าว เอา โอเค มันจะดึงผมไป มันมี Discord ด้วยดิ แล้วเพื่อนเราไปคนเดียวงั้นเหรอ ได้แหละได้ คือแรมมันเอาได้แล้วครับ ข้างบนเพื่อน over there over here ไม่ถึงอีก เกนจิน่าอยู่แถวนี้แหละฮะ
Tango in sight.
นั่นไงล่ะ 5
Dodge this.
สวยอยู่ครับ ผมมาเร็ว โอเค มังกี้ เอา โอ้
Area denial.
เรื่อยๆเรื่อยๆ อะไรวะเนี่ย แยกไฟเล่นกันอยู่เหรอ ยิงมาก่อน แล้วก็กดซูมยูไปแล้ว เอา
Victory.
เย้ย เขาเรียกว่ายื้อกันมายื้อกันมาฮะ
Thanks for the help.
ชอบอันนี้ชอบอยู่ อ้าวโหมันดาบใส่อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเพื่อนจัดการไป อย่างเงี้ยสบายอยู่แล้ว น่าจะได้เพื่อนเกมด้วยซ้ำครับ แทงเขาเล่นดีอยู่
They won't quit.
เฮ้ยแล้วฮันโซว่ะ ชิวๆไปเกมนี้ครับเรียบร้อยฮะโอเคโดนอยู่คนเดียวเลยผมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ชนะหมดทุกคน ให้เพื่อนยิงให้เพื่อนช่วยยิงนะเนี่ย ก็เป็นตัวที่เก่งฮะเก่งอยู่แล้วครับได้ยิ่ง buff อย่างนี้ก็ยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่นะครับถ้าคุณเป็นคนยิงแม่นๆเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า โซเจอร์จะทำให้ผิดหวังนะครับเพราะยิ่งมีคือมันสตาร์ทที่25คือต่อให้แบบเราไม่ยิงนะเราเก็บไว้นะครับแล้วพอไปยิงต่อแป๊บเดียวครับก็ขึ้น100แล้วเพราะว่ามันไวขึ้นนะครับก็เท่ากับเหมือนแบบไวขึ้นแบบจาก เก็บแค่75มันก็เต็ม100แล้วนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก่งขึ้นเยอะนะครับสำหรับโซเจนนะก็ไม่น่าเชื่อว่าจะโดน buff ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นผมก็งงเหมือนกันแล้วนะครับก็เก่งครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับสำหรับโซเจนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไว้ที่นี่ครับทุกคน สวัสดีครับ